คุณมากิและสามีก็กลับมาจากเมืองนอก แต่ว่า
อ้าวเป็นไรไปจ๊ะเหนื่อยมากเหรอหืม
เอออืม
เออก็พูดภาษาเขาไม่ได้อาหารก็ไม่คุ้นปากอายุอย่างเราพอไปเมืองนอกก็เกิดความเครียดมากกว่าความสนุกก็เป็นได้นะ
เอ้ย
เพราะไม่คุ้นเคยกับการเดินทางนานๆทำให้คุณมากิรู้สึกเหนื่อยล้ามาก แต่ว่าที่จริงแล้วเพราะความเหนื่อยนี้กลับกลายเป็นสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าโรคร้ายได้มาเยือนแล้ว สิ่งผิดปกติแรกที่เกิดกับคุณมากิก็คือเช้าหลังจากวันที่กลับมาถึง
さあ。
เอาละวันนี้ก็กลับมาเริ่มทำงานได้ คุณมากิก็รีบตื่นขึ้นอย่างรวดเร็ว
ところ。
แต่ว่าในตอนนั้นเอง
โอ้โอ๊ย
จู่ๆเธอก็รู้สึกปวดหัวจี๊ดๆที่บริเวณหน้าผาก
เอ หรือว่าจะเหนื่อยมากจนเป็นไข้หวัด
とは。
ถึงจะอย่างนั้นเธอก็ไม่สามารถที่จะหยุดเพื่อนอนพักผ่อนต่อได้ คุณมากิก็เลย ทานยาแก้ปวดหัวที่มีขายทั่วๆไป
する。
หลังจากนั้น
กาแฟได้แล้วค่ะ เชิญตามสบายนะคะ
อาการปวดหัวได้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
とこ。
แต่ว่าเช้าวันรุ่งขึ้น
またして。
ก็เกิดอาการปวดหัวจี๊ดที่บริเวณหน้าผากอีกครั้ง มิหนำซ้ำครั้งนี้ยาแก้ปวดที่เคยทานก็ใช้ไม่ได้ผล
นี่ ไปหาหมอดีกว่าอย่ามาฝืนเลยนะ
อืม
お。
เธอทำตามที่สามีบอกแล้วก็ไปโรงพยาบาลใกล้ๆบ้าน ทันใดนั้น
ที่สมองก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ
ค่ะ
คิดว่าคงปวดที่เส้นประสาทนะครับ
ปวดเส้นประสาทเหรอคะ
ครับ ผมจะให้ยาแก้ปวดไปนะฮะแล้วรอดูอาการสักพัก
ค่ะ
意識。
พอเธอทานยาตามที่หมอสั่งแล้ว อาการเจ็บที่หน้าผากก็ยังมีแต่ว่าไม่ค่อยปวดหัวมากเท่าไหร่แล้ว
と。
แต่ว่าเช้าวันรุ่งขึ้น อาการปวดหัวนั้นมันก็กลับมากวนใจเธออีก นอกจากนั้น เมื่อจะไปล้างหน้าเธอก็เปิดหน้าจนเห็นได้ชัด
ฮะ มันอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ
ส่วนหนึ่งของหน้าผากเป็นรอยแดงเหมือนโดนแมลงต่อย แล้วก็เป็นตุ่มเม็ดเล็กๆขึ้น
โอ้ยโดนยุงกัดหรือเปล่าเนี่ย
ไหนจะปวดหัวและแมลงกัดเป็นตุ่ม แต่ว่าเธอก็ยังหยุดพักผ่อนไม่ได้ ต้องฝืนทนทำงานตามปกติต่อไป หลังจากนั้น ในคืนนั้นเองค่ะ
อุ้ย ตายแล้ว มันเป็นเยอะกว่าเดิมแล้วนี่
บริเวณที่เป็นตุ่มแดงก็มีเพิ่มมากขึ้น บางส่วนก็กลายเป็นแผลผุพอง
นี่หน้าผากเป็นอะไรน่ะ
เป็นตั้งแต่เช้าแล้วค่ะแต่ดูเหมือนมันจะเป็นหนักขึ้น
พรุ่งนี้เช้ารีบไปหาหมอเลยนะ ปิดร้านสักวันก็ได้
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกนะ
แต่ว่า พรุ่งนี้เช้าก็สายเกินไปแล้วล่ะ หลังจากนี้สิ่งที่จู่โจมคุณมากิเป็นความน่ากลัวที่จะต้องขนหัวลุกทีเดียว เรื่องเกิดขึ้นในตอนเช้าของวันที่คุณมากิตั้งใจจะไปหาหมอ
โอ๊ย โอ๊ย
จู่ๆเธอก็เจ็บอย่างมากบริเวณหน้าผาก
โอ๊ย
นอกจากนั้น
อะไรกันนะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตรงมือที่กดอยู่เธอรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ
ฮะ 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 ไม่ไม่ ไม่
อืมคุณเป็นอะไร มากิเกิดอะไรขึ้นเออ
ทำยังไงดีล่ะ คุณคะ
อุ้ย
ทำยังไงดี ดูสิ
เพราะว่าที่หน้าผากของคุณมากิ ปกคลุมไปด้วยตุ่มใสน่ากลัวมากมายเต็มไปหมด สามีของเธอรีบตั้งสติและพาคุณมากิไปโรงพยาบาลทันที ผลจากการตรวจ ก็ได้รู้โฉมหน้าที่แท้จริงของโรคที่รุมเร้า ชื่อโรค โรคงูสวัด โรคงูสวัดนั้นคือ เกิดตุ่มพองที่ผิวหนังเป็นแนวยาวและสร้างความเจ็บปวดอย่างรุนแรงค่ะ คนญี่ปุ่นหนึ่งในหกคน จะเป็นหนึ่งครั้งซึ่งเป็นโรคใกล้ตัวอีกโรคหนึ่งค่ะ ส่วนสาเหตุก็มาจาก โรคที่เรียกว่าคนญี่ปุ่นเป็นกันถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโรคที่ว่านั้น ก็คือ อิสุกอิสัยค่ะ ที่จริงแล้วเมื่อเป็นอิสุกอิสัยครั้งหนึ่งแล้วถ้าแม้จะรักษาจนหาย แต่ว่าส่วนหนึ่งของไวรัสก็ยังคงแอบซ่อนอยู่ในเส้นประสาทของร่างกายและมีชีวิตอยู่ได้ต่อไปค่ะ และถ้าเมื่อไวรัสตัวนี้กำเริบขึ้นมาอีก ก็จะกลายเป็นงูสวัดค่ะ ในเคสของคุณมากิที่เป็นงูสวัดที่หน้าผาก ไวรัส ได้ซ่อนอยู่ที่เส้นประสาทที่หน้าใกล้กับหู แต่ว่าทำไมไวรัสที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆในร่างกายจู่ๆถึงได้ออกอาละวาดออกฤทธิ์ได้
その
และสาเหตุใหญ่นั้นก็คือ
เป็นไรไปเหนื่อยมากเลย
ความเหนื่อยล้าและความเครียดทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลงนั่นเองค่ะ คนเรานั้นเมื่อภูมิคุ้มกันต่ำลง
普段
ปกติไวรัสอะไรที่เคยควบคุมไว้ได้ก็จะควบคุมไม่ได้นั่นเองค่ะ
する
เพราะฉะนั้นไวรัสจึงออกฤทธิ์
事実
ที่จริงแล้วความเหนื่อยล้าในหน้าร้อนเป็นช่วงที่จะเป็นกันง่ายเป็นช่วงที่จะเกิดโรคงูสวัดได้ง่ายที่สุดของรอบปีเลยล่ะค่ะ ถ้างั้น ทำไมคุณมากิ ถึงไม่สามารถป้องกันตัวเองจากโรคงูสวัดได้เลย
彼
ในกรณีของเธอนั้นสัญญาณเตือนแรกคืออาการปวดหัวที่เข้าใจผิดว่าเป็นหวัดแดด
これは
เพราะนั่น คือไวรัส ที่หลบอยู่ในเส้นประสาทได้แพร่เชื้ออีกครั้ง และทำลายเส้นประสาทจนเป็นสาเหตุให้เริ่มเกิดการอักเสบ
ところ
แต่ว่าถ้าให้หมอวินิจฉัยตอนอาการนี้ความผิดปกติของเส้นประสาท จะไม่เห็นในการเอ็กซเรย์หรือ ซี ที สแกน ส่วนใหญ่จึงเข้าใจผิดว่าเป็นการปวดหัวหรือปวดเส้นประสาททั่วไป
その
เหตุนี้เองไวรัสจึงแพร่พันธุ์ต่อไป
彼女
เคลื่อนที่ผ่านเส้นประสาท ในที่สุดก็โจมตีที่ผิวหนัง
星
จนปรากฏขึ้นเป็นผื่นแดง และตอนที่เกิดอาการที่ผิวหนังแล้ว ก็เป็นโอกาสที่เราจะหยุดโรคไว้ได้นั่นเอง
しか
แต่ว่าเธอ
โดนยุงกัดหรือเปล่าเนี่ย
เพราะคิดว่าถูกยุงกัดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นั่นเอง เป็นผลทำให้ อาการพัฒนาอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นตุ่มพองชัดเจนค่ะ ความน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรของงูสวัดก็คือการพัฒนาที่เร็วอย่างมากนั่นเอง
しかし
แต่ว่าเธอก็ยังไม่รู้เรื่องอะไร
คุณคะ ทำยังไงดีเนี่ย
จึงทำให้อาการของโรคนั้นร้ายแรงยิ่งขึ้น และเมื่อเป็นถึงขั้นรุนแรงแล้ว คุณมากิถึงได้ไปโรงพยาบาล ผลสืบเนื่องอันน่ากลัวของโรคได้รอเธออยู่แล้ว นั่นก็คืออาการปวดประสาทหลังเป็นงูสวัด เมื่ออาการที่ผิวหนังหายไปแล้ว แต่ความเจ็บปวดก็ยังไม่หายไป มีจำนวนไม่น้อยเลยที่กลายเป็นโรคนอนไม่พอ ซึ่งเป็นอาการตามหลังที่น่ากลัวมาก โดยเฉพาะคนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเหมือนคุณมากิ การฟื้นตัวของเส้นประสาทนั้นจะใช้เวลานาน ส่วนมากจึงยังมีอาการเจ็บต่อเนื่องอีกหลายปีเลยค่ะ โรคงูสวัดนั้นที่สำคัญคือการตรวจเจอแต่เนิ่นๆ ถ้าบริเวณที่เจ็บนั้นมีตุ่มพองขึ้นในบริเวณเดียวกันแล้วก็ สิ่งสำคัญคือรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ยิ่งตรวจพบเจอเร็ว ก็สามารถใช้ยาต้านทานไวรัสไว้ได้ อาการเจ็บหลังเกิดโรคนั้นก็จะเกิดขึ้นได้ยากด้วยค่ะ ช่วงนี้คุณเองรู้สึกปวดหัวบ้างหรือเปล่า และที่ปวดปวดนั้นก็มีตุ่มพองเหมือนถูกยุงกัดหรือไม่ ที่สำคัญที่สุด หน้าร้อนนี้คุณออกแรงจนเหนื่อยล้าอ่อนเพลียมากไปหรือเปล่า ถ้าขืนปล่อยเอาไว้แล้วก็ จะเกิดเรื่องร้ายกับคุณแน่ๆ